รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ การสร้างสังคมแห่งการศรัทธา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอให้เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ด้วยการสร้างสังคมแห่งการศรัทธา ให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมขนาดเล็กในครอบครัว หรือสังคมในระดับชุมชนของเรา ในสังคมของเราปัจจุบันนี้ เราทุกคนต่างก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ความชั่วร้ายและความตกต่ำด้านศีลธรรมนั้น ได้ลุกลามเข้าสู่สังคมของเราอย่างรวดเร็ว ศาสนาอิสลามใช้ให้มุมินผู้ศรัทธานั้นรวมตัวกันสร้างสังคมแห่งการศรัทธาให้เกิดขึ้นในสังคม มีมากมายหลายโองการในคัมภีร์อัลกุรอาน ที่ใช้ให้เรานั้นร่วมกันสร้างสังคมแห่งการศรัทธา ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน ความว่า และพวกเจ้า จงช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นคุณธรรมและความยำเกรง และจงอย่าช่วยกันในสิ่งที่เป็นบาปและเป็นศัตรูกัน และพึงกลัวเกรงอัลลอฮ์เถิด แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรุนแรงในการลงโทษ และพระองค์ ยังทรงตรัสไว้อีก ความว่า และถ้าหากผู้คนในชุมชนนั้นมีความศรัทธาและมีความยำเกรง แน่นอน เราจะเปิดประตูความจำเริญแห่งฟากฟ้าและแผ่นดินให้แก่พวกเขา จากคัมภีร์อัลกุรอาน โองการที่ได้พูดไปแล้วนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบอกให้เราได้รู้ว่า เมื่อใดที่ผู้คนสังคมในชุมชนของเรานั้น มีความยำเกรงต่อพระองค์ พระองค์จะทรงเปิดประตูแห่งบารอกัต ความจำเริญทั้งจากฟากฟ้าและแผ่นดินมาให้แก่เรา แต่เมื่อใด ที่ผู้คนในสังคมของเราขาดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ประตูแห่งความจำเริญจะถูกปิดลง ภัยบาลาจากอัลลอฮ์ก็จะมายังกลุ่มชนที่ขาดการศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังที่พระองค์เคยทำลายกลุ่มชนต่างๆมาแล้วในอดีต แต่พระองค์จะทรงคุ้มครองหมู่บ้านที่มีความศรัทธาและทำความดี และพระเจ้าของพวกเจ้า จะไม่ทรงทำลายหมู่บ้านโดยอยุติธรรม โดยที่ประชากรของหมู่บ้านนั้นเป็นผู้ฟื้นฟูทำความดี ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เป็นหน้าที่ของมุมินผู้ศรัทธาทุกคน ที่จะคอยสอดส่องดูแลสังคมของเราให้อยู่ในความดีงาม และห้ามปรามในสิ่งที่ชั่วร้าย ไม่ว่าจะเป็นการเผยแผ่ด้วยการกระทำของเรา คำพูดของเรา หรืออาจจะเป็นการเผยแผ่ผ่านสื่อต่างๆ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ ความว่า และจงให้มีขึ้นจากพวกเจ้า ซึ่งกลุ่มชนหนึ่ง ที่จะเชิญชวนไปสู่ความดี และใช้ให้กระทำสิ่งที่ดีงาม และห้ามมิให้กระทำสิ่งที่เป็นความชั่ว และชนเหล่านี้แหละ พวกเขาคือผู้ได้รับความสำเร็จ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรามักจะได้ยินได้เห็นเหตุภัยพิบัติต่างๆ เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะเป็นเหตุแผ่นดินไหว น้ำท่วม ฝนแล้ง ไฟป่า ลมมรสุม และภัยพิบัติอื่นๆ ที่เกิดขึ้น เรามักจะได้ยินใครๆเขาบอกว่า มันเป็นภัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ในคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์ได้โต้ตอบคำพูดของมนุษย์เอาไว้ ความว่า ความหายนะ และภัยพิบัติต่างๆ เกิดขึ้น ทั้งบนบกและในทะเล ล้วนแล้วมาจากการกระทำของมนุษย์เองทั้งสิ้น เพื่อที่มนุษย์จะได้ลิ้มรสจากบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาได้กระทำมา เผื่อว่าพวกเขาจะสำนึกและหวนกลับไปสู่แนวทางของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เอง เราในฐานะที่เป็นมุสลิม เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ <coughs> เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เราจะต้องสร้างสังคมที่เป็นสังคมแห่งการศรัทธาให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา อย่าได้ทำตัวลื่นไหลไปกับกระแสสังคมที่ขัดต่อหลักคำสอนของอิสลาม เพราะว่าเมื่อการลงโทษหรือภัยบาลาจากอัลลอฮ์มาถึงกลุ่มชนใด มันก็จะครอบคลุมไปถึงทุกคนในชุมชนนั้นด้วย มีนักสังคมวิทยาท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า สังคมจะเลวนั้นไม่ใช่เป็นเพราะคนเลว แต่สังคมจะเลวเป็นเพราะคนดีอยู่เฉยๆ ไม่ช่วยกันดูแลสังคม สุดท้ายนี้ขอฝากอัลกุรอานโองการหนึ่ง เพื่อให้เรานำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่า แท้จริง อัลลอฮ์จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงประชาชาติใด จนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงตนเอง ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 452 535 Senyum, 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 senyumlah kita. Senyumlah. Senyumlah. Senyumlah.